จากนครปฐมเจ้าค่ะ ขอแชร์ประสบการณ์เรื่องฉีดวัคซีนให้ฟังเจ้าค่ะ
จ้ะ จ้ะเชิญค่ะ
มาปางรับวัคซีนมาเข็มที่2มาปางมีอาการหนักมากคือเหมือนเลือดหยุดเดินนะ ตัวตึงทั้งตัวเลย
จ้ะ จ้ะ
ตัวตึงตัวแข็งตัวแข็ง ตัวแข็งเลยล่ะค่ะเหมือนท่อนไม้ท่อนซุงแล้วก็จะปวดทั่วร่างเลยเจ้าค่ะแล้วมาปางก็รักษา หลายวิธีมากทั้งอาหารเสริมทั้งหาหมอทั้งหมอนวดทั้งอะไรมาประมาณปีหนึ่งแต่มันก็ยังไม่ดีขึ้นและที่สำคัญมาปางนอนไม่ได้เลย คือนอนไม่ได้เลย3 เดือนช่วงหลังจากฉีดเข็มที่2นี่คือไม่ได้นอนทั้งกลางวันกลางคืนเลยค่ะอาการช่วงนั้น
จ้ะ
เป็นหนักมากคิดว่าจะไม่รอดแล้วติดเตียงแล้วด้วยในช่วงที่ติดเตียงเป็นช่วงที่ทำอะไรไม่ไหวนะมันปวดเหมือนคนเป็นรูมาตอยด์ข้อทุกข้อของมะปางปวดหมดเลยค่ะกำไม่ได้มือกำไม่ได้ตื่นมานี่มือนี่กำไม่ได้เลยกลางคืนนอนนี่ก็อาการปวดของเขาน่ะเหมือนเส้นกระตุกนะคะมันจะกระตุกตอนกลางคืนเหมือนช็อตตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดจบก็จะปวดทรมานมากเลยอยากตายแล้วอ่ะคืออยากตายแล้วก็นอนฟังนอนเลื่อนโทรศัพท์ไปเรื่อยนะคะวิธีที่จะรักษาตัวเองจนมาเจอ
จ้ะ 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 จ้ะ
เพื่อนในกลุ่ม MSR นี่แม่ครูไลได้หัวเราะกับแม่ที่ลำนั่นแหละค่ะเข้ามา
จ้ะ
แล้วก็หลังจากนั้นน่ะผิวพรรณอะไรมันก็จะเกิดกระ ฝ้าผิวดำผิวแห้งผิวเหี่ยวนะคะเหมือนคนแก่เลยมาปางเหมือนคนแก่เลยในระยะนั้นนะช่วง ประมาณปลายปี64ธันวา64นะคะเป็นเรื่อยมา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ อาการก็แค่ดีขึ้นดีขึ้นพอไปไหนมาไหนได้นั่นแหละก็ได้มาเจอระบบ MSR แล้วได้ไปเข้า รับรหัส16หลัก หลังจากรับรหัส16หลักเนี่ยสิ่งที่ได้ทันทีคือมาปางได้นอนนะคะนอนหลับ ครั้งแรกเลยที่ได้นอนหลับแบบหลับตั้งแต่ รับพลังแล้วก็ตอนเช้าเลยเป็นครั้งแรกเลยเป็นปีๆอะค่ะที่อาการนี้มาเนาะ
ค่ะ
หลับแล้วทีเนี้ยน่ะหลังจากวันนั้นที่รับ พลังของท่านมาสเตอร์ก็บอกก็ให้กำลังใจเนาะว่ามาปางเนี่ยผิวที่เป็นกระนี่จะหายให้เชื่อในพลังตรงนี้มาปางก็เชื่อมาตลอด แล้ววันนี้นะผิวมาปางเนี่ยเกือบจะหมดแล้วค่ะแม่ครูถ้าเจอรอบนี้ก็คนจะแปลกใจมาก
ค่ะ ค่ะ
เกือบหายสนิทเลยผิวพรรณเปล่งปลั่งสดใสเลือดลมกลับมาไหลเวียนดีและการนอนก็ดีขึ้นแล้ว ตามข้อตามเข่าที่มาปางขยับมันจะล็อกนะคะเวลานั่งนานๆนี่จะล็อก
จ้ะ
มาปางจะมีอาการขาล็อกมันจะเหยียดไม่ออกนะคะตอนนี้ดีขึ้นหมดแล้วลุกง่ายเดินง่าย ทุกอย่างคือดีแล้วก็ ลมหายใจที่มันแน่นๆจุกอกนะเจ้าค่ะมันก็หายออกไป มันหายอ่ะมันหายเลยอ่ะหายแบบไม่กลับมาเป็นอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
จ้ะ
แล้ว สิ่งที่จะบอกทุกคนนะคะวัคซีนอ่ะมันยังมีผลกับเรากับคนที่เขายังไม่ได้รับ พลังงานเหมือนเราเนี่ยเขายังจะต้องป่วยต่อไปแต่ พวกเราเนี่ยถือว่าโชคดีมากที่ได้มาเจอท่านวัคเซอร์ได้มาเจอแม่ครูได้มาเจอพลังงานที่มันช่วยพวกเราได้จริงๆนะเจ้าค่ะ มาปางเนี่ยเชื่อ 100% ว่าเกินร้อยด้วยว่าเราจะหายเราสุขภาพดีเพราะพลังงานเจ้าค่ะ พลังงานเท่านั้นที่จะทำให้เราอยู่รอดแล้วก็อายุยืนยาวต่อไปเจ้าค่ะ โน้มนอบน้อมกราบมหาบารมีท่านมาสเตอร์แม่ครูเชอเจ้าค่ะ
จ้า ทุกคน MSR ว่างโน้มกุศลเก็บกุศลเนาะมุทิตาจิตกับคุณ
MSR
มะปราง
มะปรางกุศลกับคุณมะปรางเจ้าค่ะ MSR MSR ค่ะ